นี่จ้าพี่น้องบรรยากาศในงานเนาะแม่ค้าแม่ขาย บูธต่างๆ ซุ้มต่างๆจ้ะพี่น้อง ก็มีหลายแนวหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ ได้เลือกเบิ่งเลือกซื้อจ้า ก็จะเลาะถ่าเนาะ เออน่ะ สวยอยู่เด้น่ะ
850จ้ะ
นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะย่างไป จ้า บรรยากาศพี่น้อง อากาศดีดี หาเลาะเบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งอันนี้เนาะ ดูของ ดูของ ตัวเท่าไหร่จ้านี่ อุ้ย สี
290 ครับ
แจ่มๆ นะจักหน่อย
190 ตัวนี้ครับผม สองราคา
เออ หากางเกงงามๆ ไปใส่กันพี่น้อง กางเกงสวยๆ ต้องหาแบบผ้านิ่มๆ เบาๆ แบบบ่ต้องรีดเนาะ อันนี้เท่าไหร่คะนี่
นี่ 290 ครับ
อ๋อ เท่ากันเนาะ
ครับ แล้วมันอันนั้น 25 นู้น 25
อ๋อ เท่ากันครับตัวนี้ โอ้ มีแต่สีสวยๆ เนาะ โอ้ สีสวยอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่จ้ะ เลาะ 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 หาแจ่มๆ ใหญ่ๆ หลวมๆ ไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฟิตๆ บ่ได้ดอก อึดอัด หันใจบ่ทั่วท้อง <laughs> ต้องใส่หลวมๆ แหน่จักหน่อย โอ้ สนั่นปั่นพื้น ม่วนแท้นอนเนาะ คึกคักแน่นอน มื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย บุญภูกุ้มข้าวใหญ่เพิ่น เป็นประเพณีที่ทางบ้านยายรัตน์ก็จะบ่มีเนาะ บ่ค่อยได้เห็นกัน ก็จะได้มาเห็นอยู่ทางนี้แหละพี่น้อง ของกินของอยากเยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ร้านขนมจีนพุ้นล่ะ มักอยู่เด้ มักบุฟเฟ่ต์ขนมจีนเนาะ ผักมันหลายพี่น้อง มักกินขนมจีนนำงานแบบนี้ เพราะว่าผักหลาย โอ้ พี่นะ จ้ะ กราบพระขอพรพระพุทธเบญจมมหามงคล เพื่อความเป็นสิริมงคล โอ้ นี่ล่ะพระธาตุเพิ่นเนาะพี่น้อง งามขนาดเลย ตอนกลางคืนก็คือจะงามจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นซุ้มไฟ เป็นซุ้มไฟ เป็นอันนี้ ถ้ากลางคืนก็จะสวยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้พระทำบุญ พี่น้อง ขึ้นไปพี่บ่ ยามมื้อแลงจั่งสิงามเนาะ แลงจั่งสิงาม เห็นแล้ว เดี๋ยวเฮาย่างไปนี่ก่อน ให้อันนี้ก่อน เก็บบรรยากาศในงาน อันนี้ก็คือประตูทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะจ้า ประตูทางเข้า ประตูทางเข้า พี่น้อง บรรยากาศดีๆ มาจวดจาดฟาดบึ้มมายาวมื้อแลง ม่วนแท้ ร้านค้าร้านขายจ้ะ ของกินของอยากมีหมดซุแนวโลด มากินขนมจีนบุฟเฟ่ต์ผักแล้วก็หากินเกาลัดเนาะพี่น้อง นี่ ของโปรดอีกอย่างหนึ่งก็คือเกาลัดจ้ะ มากินเกาลัด คึกคักแน่ เดี๋ยวเจอกันมื้อแลง สนุกเลาะปานหยังละมื้อแลงนี่ ของคุณน้องๆ หนูๆ ก็หลายจ้ะ ของเล่น ผู้ปกครองพาลูกมา คิดพ้อตอนลูกสาวกับลูกชายน้อยๆ เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นร้านแบบนี้นี่ คือผ่านบ่ได้ บ่พลาด แต่ตอนนี้ใหญ่หมดแล้ว หลายร้านจ้ะ มีซุแนวซุอย่าง โอ้ นี่เนาะ บรรยากาศดี อันนี้ก็จะออกมาถนนใหญ่ล่ะจ้ะนี่ ถนนใหญ่ซุ้มทางเข้าของเพิ่นเนาะ ก็จะเป็นถนนใหญ่ จะมาสุดซอยแล้ว เดี๋ยวถ่ายเบิ่งประตูทางเข้างานเพิ่น ยินดีต้อนรับสู่บุญคูณลาน โอ้ บุญคูณลาน บุญคูณลานว่าซั่นเพิ่นว่า บุญกุ้มข้าวใหญ่เพิ่นเนาะ นี่ อันนี้เพิ่นเอิ้นบุญคูณลานว่าซั่นพี่น้อง นี่ล่ะจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้ สนั่นแท้มื้อแลงนี่ ม่วนปานหยัง เดี๋ยวก็จะไปแวะซิมขนมจีนบุฟเฟ่ต์เนาะ บุฟเฟ่ต์ผัก นี่แหละจ้า บรรยากาศคึกคัก เป็นตามาย่างเลาะเด้อพี่น้องเด้อ อากาศก็เย็นสบาย หนาวๆ บรรยากาศแบบนี้ล่ะจ้า เป็นตาหาเลาะเที่ยวงาน หาเลาะเบิ่งอันนั้นอันนี้ หากินอันนั้นนี่เนาะ ก็จะเป็นความสุขความสนุกสนานอีกอย่างหนึ่ง เป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะ แต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันออกไป แต่บรรยากาศในงานส่วนหลายก็จะคล้ายๆ กัน จะมีของกินของอยาก มีแม่ค้าแม่ขายหลายอย่างเนาะ มักเที่ยว มักเลาะ มักเห็นของแปลกๆ แล้วก็มักหากินอันนั้นนี่ เป็นคือกันบ่พี่น้อง ความสุขสนุกสนาน เดี๋ยวมื้อแลงจั่งจะมาทำบุญจ้า ให้ถ่าให้เพิ่นค่ำ ให้เพิ่นติดไฟตรงนี้เนาะ ก็จะมาเบิ่งบรรยากาศ จะมาทำบุญ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้า ก็จะมีปลาเป้ามีหยัง ม่วนปานหยังล่ะพี่น้องมื้อแลงนี่ อันนี้ทางเข้า ข้างในเพิ่นก็จะมีห้องน้ำลอยฟ้าบริการ บัตรผ่านประตู 140 เนาะพี่น้อง จ้า บ่แพงจ้า สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความม่วนนี่จุใจ โอ้ หมูเด้ง หมูเด้งบัดนี้ ว้าย คือเป็นตาฮักแท้ มีน้องหมู น้องกระต่ายเนาะ น้องๆ หนูๆ ได้มาเอาไปเลี้ยงกัน แล้วพี่น้องบรรยากาศในงานมีปลาเป้าปลาโป่งจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า เอา ปิดท้ายคลิป มีแกะพร้อมเด้อพี่น้อง ป้อนนมแกะ อุ้ย น่ารักแท้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า